สวัสดีครับ อาจารย์ มื้อนี้เอานกฝึกมาครับ นี่ไม่แกะกล่องเลย จักเพิ่นที่เป็นแนวใดครับ เป็นนกเสียงกลาง สองกุกหอย มีอ่างหลงน้ำ ใส่เพิ่นไว้ต้นทมน้อยๆนี่ครับนี่ เอา ใส่เบิ่งก่อนครับ ขันบุบุ ดินแคะคือหยังนี่ ใส่ไว้ต้นทมน้อยนี่แหละไม้ก็อยู่บ้านผมนี่แหละครับ อาจารย์ เออเอาสิไปเศร้าอยู่พุ่นฟากปลาอยู่ข้าเข้าไปพุ่นครับ ขันบ่เนาะ ครับอาจารย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอานกไม้มาใส่ไม้แรกต้นทมนั่นบ่เข้าครับ เพิ่นก็ขันให้อยู่บาดนี้ย้ายไม้สองมาใส่ต้นเสือกใหญ่ๆนี่ครับนี่นี่ เดี๋ยวเห็นคุ้มมุมอยู่นี่ นี่ โอ้ยใส่แล้วมานั่งอยู่เถียงนี่ข้าวหนึ่งครับ เป็นนกเสียงกลางข้าล่มจัดจ้านเลยครับ เข้ามานี่นี่นี่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่ต้นแห่งๆนี่ทางนี่ ตัวเสียงใหญ่เจ้าทินอยู่นี่ครับนี่ มนุษย์พันปีครับ เจ้าของบ่เข้าบ้านนี่นก ตัวเสียงกลางคารมเนี่ยเข้าไปก่อนนี่เข้าไปนี่ผมรุ่นอยู่โดดหน้าโดดหลังอยู่ ตัวเสียงใหญ่ เจ้าทินมนุษย์พันปีอยู่นี่เข้าไปครับไปตีบ้านนี่ ไปตีกันอยู่เรื่องต้นเสือกผมใส่บันตัวเสียงกลางเขาล่มมันออกไปจ้อยครับบุญเดี๋ยวตัวเสียงใหญ่ครับ เนี่ยเดี๋ยวตัวเสียงใหญ่ยังห่วมต้นอยู่ครับเด่น กำนกไม้ผมนะบ่เต้นบ่ท้องครับเพิ่นนี่ สามสี่ปีแล้วแต่มันอยู่นี่ครับมันบ่เข้า เข้าไปร่วมกับบ่เต้นเอาพุ่นตีหองแล้วครับพุ่น ตีหองขึ้นถึงฟ้าพุ่นบานนี่บักเสียงใหญ่ พี่พี่พี่โค้งออกพี่บานนี่โอ้ย ไปทางใดก็ไปรถเถาะ บ่เต้นบ่เหยียบให้ อื้อ พุ่นไล่ถลายขาหมู เจ้าของบ่เหยียบครับ เอาขึ้นปี ไปไกลๆบ่นี่ โอ้ยว่าสิได้นกคารมเสียงกลางตัวนั้นไหม เต้นดีคักครับ อืมคู่กอกกอกอยู่มาอีกแล้วมันที่เขาให้ผมบ่บานนี่ ตัวเสียงไงนี่ละด่านมันครับเดี๋ยวนี้อาจารย์ นกฝึกผมก็สู้ให้อยู่ครับ เอาอายุกงเพิ่นได้แล้วล่ะปีกว่าแล้วครับ เนี่ยตัวนี้ครับนี่ พูดน่ะ นกปลาอยู่ต้นทั้งนี้คู่กอกกอกตัวเสียงกลางเขาให้ไหมนี่แม่ เอา รุ่นต่อไปครับ ตัวเสียงกลางค่าล่มเขาไปอีกแล้วครับ อาจารย์ ตัวเสียงไงที่ผมบ่ต้องการนี่ก็เข้าไปอีกคือเขา พูดน่ะไปไล่ตีกันอยู่บนบ้านนี่ อยู่ต้นผมใส่นั่นละ โอ้ย เสียงไงตัวนี้ก็มีคารมอยู่ครับ แต่ว่ามัน มันไปกวนหมู่จังซี่ล่ะ เขาบีกแล้วครับจุดงาถึงไปปลายเลยครับบัดนี้ อยู่ไปปลายพุ่น คันเขาบ่เข้ามันก็บ่เข้านกตัวนี้มันสิเวียนเข้านกผมอยู่ มันตัวเสียงใหญ่บินหนีไปไกลบ้านมันก็กลับมามันก็ นกผมเรียกขึ้นสองสามคำมันก็บินเขาเอาเอาเอาไล่กันไปไล่กันออกไปทั้งสองบาทนี่ โอ้ยเนาะ เป็นแนวนี้เนาะเฮ็ดจังไดเนาะนกตัวนี้เนาะ โอ้ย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  โอ้ยจักสิ รุ่นขึ้นบ่ขึ้นเด้อครับอาจารย์กันเป็นแนวนี้ คันเขาเข้าไปมันเป็นตีตะไลครับเข้าไปรวดมัน คันนก ต่อกับนกปลาสู่กันมันเข้ามาโลดครับ ไปไล่เขาออกนี้แล้วเจ้าของก็ นั่งเฝ้าแล้วก็โดนแล้วก็หนีบาด โอ้ย โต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 อยู่หั่น โอ้ย ย้ายไปต้นได้นอบาดนี้เนาะ ครับอาจารย์ครับ หลังจากรุ่นรอดล้มรอดตาย ไปไล่นกเสียงใหญ่ออกครับจากต้นนี่ จากกกเก่านี่ต้นนี่บาดนี้ผมย้ายมาต้นนี้ครับนี่ ต้นจิกแห้งๆครับ เจ้าเสียงกลางค่าล่มนี่กลับมาอีกครับสู้กันเกือบชั่วโมงพี่น้อง ผมเบิ่งอยู่นี่ว่าไม่โดดเหยียบละแต่ว่ามีนกเสียงน้อยตัวหนึ่ง เอ่อคู่อ่างครับเข้าไป แต่ว่าเบิ่งตัวเหยียบนี่ว่าแม่นตัวไม้เลยครับ โอ้ยลุ่นอยู่ผู้เดียวครับ พี่ มานั่งอยู่เถียงนี่ ลุ่นอยู่ผู้เดียวโอ้ย สวมที่เหยียบให้ครับ สี่เที่ยวครับแต่เพิ่นเที่ยวเขาเที่ยวหยังตอน เขาที่แรกนั่นตัวเสียงไงน่ะมากวนครับ เออเที่ยวสุดท้ายเที่ยวที่สาม ไหมเที่ยวที่สามผมก็เลยตัดสินใจไปไล่ตัวเสียงไงออกครับ บานนี้ผมก็เลยย้ายออกจากกก เสียกกกนั่นมาใส่กกจิกกกนี่ครับ เฮ้ยตัวหนึ่งบินออกนั่น รุ่นตัวใดบินออกเท่านั้นละเอา ตัวเสียงหน่อยคู่อ่างเลยที่แม่นตัวเสียงหน่อยคู่อ่างเข้าไปมันบ่โดดครับ เข้าไปอยู่หงบ่ติง แต่ว่าตัวนี้โดดดูครับ ค่าล่มจัดจ้านพี่น้อง เสียงกลางลงมาโอ้เป็นตะเลี่ยงครับ ถ้าเบิ่งบ่ผิดว่ามันเสียงพเนียดลั่นโดดลงซื้อนั่นล่ะ โอ้ สู้กันว่ามัน เกือบชั่วโมงครับรุ่นอยู่ นี่นี่ต้นนี้ครับนี่ ตัดภาพไปพุ่นเลยครับอาจารย์ โอ้คุ้มค่าคุ้มค่าครับ สัวที่ได้ นี่ครับ อาจารย์ ใช้ไว้นี่ครับนี่ เข่าทางหลังนี่อุ้ยเที่ยวเข่าเที่ยวออกโดดขึ้นโดดลง เอา เรียบร้อยปลดล็อกได้แล้วครับกับนกฝึกตัวใหม่ คาล่มพ่อได้ฟังเสียงกลางมีอ่างเป็นบางคำครับ นี่เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับผม คุ้มค่ากับการรอคอยครับ นี่ครับอาจารย์ เดี๋ยวเอาไปรถพุ่นละครับ เขาห่มก่อน ไปเบิ่งโตตนน้ำกัน โอ้จับไปปลายเลยครับเพิ่นนี่ เพิ่นเนี่ยดังนี่บ่ค่อยจับไปมีตัวนี้แหละครับ ลูกเพิ่นเนี่ยครับ เอา แต่ว่า ก็ไม่รอดครับ เก็บครับนกตัวนี้ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด เอา ออกมาฮอดนี่แล้วครับอาจารย์ คุ้มค่ากับการรอคอยการรุ่นครับ เพิ่นจากเมื่ออยู่น้ำครับ โอ้เห็ดดีคักเด้ออาจารย์นกตัวนี้ สุดยอดเลยเลี้ยงเห็ด คู่หลายครับ คู่หลายคู่เร็ว เข่าสามเที่ยวที่สี่นี่เข่าไม่อีก โอ้ย สุดยอดสุดยอด เออ คุณ ฮะเดี๋ยวปลดก่อนครับอาจารย์ อ้าวเรียบร้อยครับปลดออกมาเรียบร้อยครับตัวนี้น้อยครับ โอ้ก็ใจคักแท้ ตัวนี้น้อยนึงก็ได้ สุดยอดเลย คารมครับคู่หลายใจเกินร้อยเพิ่นนี่ นี่ครับนกฝึกครับ เอาบ่ เลี้ยงแคะนี่เบิดเท่านั้นครับนี่ สู่โสตายอดย้อนมีอ่างเป็นบางยกครับ อ่างเป็นบางค่ำ ก็ออกหลายอยู่ครับฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับอาจารย์นกฝึกปลดล็อกได้แล้วครับยังบ่ได้ตั้งซื้อ สิใส่ซื้อให้เพิ่นยังไดบุ <laughs> เอามาแตะบ้านผู้ใช้ก็สิใส่ซื้อเพชรผู้ใช้บ่จัก อ่ะคลิปหน้าพอกันไหมครับอาจารย์ขอบคุณทุกกำลังใจผู้ใดออกต่อกับมันหมานคือเก่าครับ สวัสดีครับ โอ้สวยที่ได้เว้ย